อย่างที่เจเคยบอกไปในหลายคลิปว่าคุณเทรดเงินกองทุน loss อยู่ที่1,000เหรียญอะ กับเทรดเงินตัวเองแล้ว loss ที่1,000เหรียญอะความรู้สึกมันคนละเรื่องกันเลย ความรู้สึกมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ loss 1,000เหรียญของกองทุนกับ loss 1,000เหรียญของเงินจริงๆของเราอ่ะมันคนละเรื่องกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นในการที่คุณเทรดเงินจริงๆเนี่ย มันจะทำให้ศักยภาพการรับรู้ความเสี่ยงของเราเนี่ยนะครับเพิ่มสูงขึ้นไปตามนะครับเพิ่มสูงขึ้นไปเลยจากที่คุณเคยรับความเสี่ยงได้ที่100เหรียญ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับสมาชิกช่อง Trade Forex ให้เหมือนทำธุรกิจทุกคนเลยนะครับอยู่กับเจเช่นเคยนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง Trade Forex ให้เหมือนทำธุรกิจนะครับในวันนี้นะครับจะมาพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนเนาะนะครับเป็น topic ที่น่าสนใจมากๆ topic หนึ่งเลยนะครับก็คือเทรดยังไงนะครับให้ได้เดือนละ 100,000 บาทแบบไม่ขายฝันนั่นเองนะครับก็ก่อนเข้าเนื้อหากันเนี่ยนะครับเดี๋ยวเจขอเกริ่นที่มาที่ไปของ คลิป VDO ในวันนี้ก่อนนะครับว่าทำไมเจถึงมาทำคลิปนะครับว่าเทรดยังไงให้ได้ 100,000 บาทแบบไม่ขายฝันนะครับ หัวข้อคลิปในวันนี้ที่เจได้มาเนี่ยครับเจได้มาจากสิ่งที่เจเนี่ยนะครับได้คุยกับพี่ private ท่านหนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนกับว่า พี่เขาเนี่ยนะครับมันถูกบีบบังคับบางอย่างเนี่ยนะครับให้ต้องได้มาโฟกัสเกี่ยวกับการเทรดเป็นหลักเนาะนะครับแล้วก็ คือพี่เขาก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนั่นแหละนะครับแต่คราวนี้พี่เขาก็เลยบอกว่าแบบคุณเจเดี๋ยวผมแบบ อีก 3-4 เดือนเนี่ยผมจะต้องออกมาเป็น full time นะเพราะว่ามันมีข้อจำกัดบางอย่างเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานของเขาซึ่งเจบอกไม่ได้นะ ก็เลย คุยกับเจว่าแบบมันพอจะเป็นไปได้ไหมนะครับที่ผมจะเทรดให้ได้เดือนละ 100,000 บาทอย่างเงี้ยผมมีทุนเท่านี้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 นะครับเจก็เลยรู้สึกว่าเนื้อหาตรงเนี้ยมันค่อนข้างดีเลยเนาะที่จะมาคุยกับทุกคนเนาะนะครับจริงๆเนี่ยเนื้อหาในวันนี้เจก็คุยกับพี่ไปแล้วเรียบร้อยพี่คนนั้นเนี่ยไปแล้วเรียบร้อยเนาะนะครับแต่ว่าเจก็จะนำ topic นะครับบางหัวข้อเนี่ยนะครับ มาพูดคุยกับทุกคนเนาะนะครับมันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าสู่ในส่วนที่เป็นตัวเนื้อหากันเลยนะครับผมโอเคครับ คราวนี้นะครับในสิ่งที่เราจะต้องมาคิดเลยก็คือว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดเนี่ยเขาคิดกันยังไงนะครับ ส่วนตัวเจเนี่ยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นพี่ท่านเนี้ยด้วยนะครับที่ เขาได้ปรึกษาเจเนี่ยนะเขาก็คิดว่าสมมติว่าผมเทรดได้ 10% เนี่ยนะครับต่อเดือนเนี่ยผมมีทุน1ล้านบาทเนี่ยผมก็น่าจะเพียงพอแล้วเนาะนะครับแล้วก็ระบบเทรดของคุณเจเนี่ยทำกำไรได้แบบสม่ำเสมอเลยเนี่ยอยู่ที่ 5% ต่อเดือนเนี่ยผมก็แค่มีทุน2ล้านซึ่งผมมีแล้วเนี่ย มันก็จะเพียงพอแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่พี่เขาคิดเนาะนะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่น่าจะคิดอย่างนี้แหละถ้าเทรดได้ 1% ก็ไปทุนสักประมาณ10ล้านก็เพียงพอที่จะเทรดให้ได้ 100,000 บาทต่อเดือนแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะมีคนประเภทหนึ่งก็คืออันนี้ดีหน่อยนะก็คือเทรดให้ได้เท่าไหร่เนาะนะแต่ว่ามีคนอีกประเภทหนึ่งก็คือ มีเงินเท่านี้นะฉันมีเงินจำกัดฉันมีเงินแค่แสนบาทเนี่ยนะครับแต่อยากได้กำไรได้ 100,000 ต่อเดือนเนี่ย เขาก็จะไปหา solution ที่มันทำกำไรยังไงให้ได้ 100% ต่อเดือนเนาะนะครับหรือว่าบางคนมีเงินอยู่ที่ 500,000 บาทเนี่ยนะครับก็จะไปหา solution ว่าทำยังไงให้ได้ 20% ต่อเดือน อันนี้ก็เป็น basic ทั่วไปที่คนส่วนใหญ่คิดนะครับซึ่ง พี่ท่านเนี้ย เขาก็คิดแบบนี้แหละนะครับเขาคิดแบบนี้ซึ่งถามว่ามันผิดไหมเนี่ยจะรู้สึกว่าเอาจริงๆเลยมันก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่ว่าในส่วนตัวเจเนี่ยมันไม่ค่อยแค่เนี้ยมันไม่พอ การที่เราคิดว่าเราเทรดได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ต่อเดือนแล้วเรามีเงินต้นแค่เนี้ยมันไม่พอนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งที่เจโทษทีครับ สิ่งที่เจคุยกับพี่ท่านเนี้ยเจคุยอะไรไปบ้างนะครับดูให้จบนะทุกคนจะว่ามันมีประโยชน์กับทุกคนแน่นอนนะครับโอเค คราวนี้ ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับที่ควรรู้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง หลักๆเนี่ยนะครับในความเป็นจริงที่เราควรจะต้องรู้เนี่ยมันมีอยู่4อย่างด้วยกันหลักๆนะครับมันคือ4อย่างเนี้ย ถ้าเรา ทำความเข้าใจมันได้แบบจริงๆจังเนี่ยเจเชื่อว่าเราสามารถที่จะหาเงินหลักแสนต่อเดือนได้แน่นอนนะครับแต่ว่านะครับควรจะต้องเข้าใจมันจริงๆนะครับไม่ใช่เข้าใจมันแบบว่าผิวเผินอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายทีละหัวข้อกันนะครับว่ามันคืออะไรบ้างนะ ความเป็นจริงที่จะต้องรู้เลยอันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่จะต้องมีเลยคือผลตอบแทนขั้นต่ำของกลยุทธ์ที่เราทำได้โดยเฉลี่ย หลายๆ ครั้งแล้วก็หลายๆคนเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคนเขาคำนวณว่าอยากจะได้ผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้เนี่ยเขาจะดูว่าเขามีเงินอยู่เท่าไหร่ แล้วเขาก็จะไปดูว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันคืออะไรเขาก็จะไปวิ่งหาผลตอบแทนที่มัน make sense กับเงินที่เขาอยากได้ถูกไหมแต่จะบอกว่าแบบนั้นอ่ะมันยากมากทุกคนการที่คุณจะไปหาผลตอบแทนที่มัน สูงเท่ากับ return ที่คุณต้องการแต่สมมติว่าเฮ้ยคุณต้องการเงินเนี่ยสมมตินะเจ let's say นะประมาณ 50,000 ต่อเดือน คุณมีเงิน 100,000 บาทอย่างเงี้ย คุณก็จะไปวิ่งหาผลตอบแทนที่มันให้คุณ 50% ต่อเดือน ซึ่ง คุณก็จะไปเข้าข่ายของคนที่จะมาหลอกลวงแล้วก็มาขายฝันคุณนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลาเจคุยกับพี่ private ทุกๆคนเลยก็ดีเนี่ยนะครับเจก็จะบอกว่า เราพยายามดูก่อนว่าในส่วนตัวของเราเนี่ยเรามีความสามารถที่จะทำกำไรขั้นต่ำได้กี่เปอร์เซ็นต์ต่อเดือนนะครับเพราะอะไรเพราะเมื่อว่ามันคือขั้นต่ำจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับเราจะไม่ถูกกดดันไงแล้วเราก็จะไปหานะครับเงินทุนนะครับเงินทุนที่มันเหมาะสมแล้วก็สมเหตุสมผลกับผลตอบแทนก็คือในข้อที่ 2 นั่นเองนะครับ สมมุติว่าเจบอกว่าเอ้ยสมมติว่าถ้าเรามีผลตอบแทนอยู่ที่5%ต่อเดือน 5%ต่อเดือน แล้วก็เราก็ไปหาเงินทุนที่มันสมเหตุสมผลกับ ผลตอบแทนขั้นต่ำที่เราทำได้ สมมติว่าเจต้องการนะเจต้องการนะครับเงินอยู่ที่ 100,000 บาทต่อเดือนใช่ไหมนะครับแล้วเราก็สามารถทำผลตอบแทนขั้นต่ำนะจะยกวงเล็บใหญ่ๆไว้นะว่าคือขั้นต่ำนะฮะก็คือ 5%ต่อเดือน เราก็ไปดูว่าผล เงินทุนที่มันเหมาะสมกับ ผลตอบแทนเราเนี่ยมันคือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เข้าสู่สมการของการใช้เครื่องคิดเลขแบบนี้นะครับทุกคน อ่ะก็เอาผลตอบแทนเป็นที่ตั้งเนาะเอ้ยเอาเงินที่เราต้องการเป็นที่ตั้งเนาะก็คือ100,000ใช่ไหมฮะ เราก็เอามาหาร 5%ที่เราทำได้เนาะ ก็คือเราก็มีเงินทุนประมาณ2ล้าน เราก็จะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 100,000 บาทต่อเดือนที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นโมเดลที่ใครก็ทำได้ถูกไหมนะครับใครก็เข้าใจใครก็ทำได้ แต่มันจะมีอีกสมการหนึ่งครับที่เราจะต้องรู้จริงๆเนาะนะครับ ก็คืออันนี้สำคัญมากนะทุกคน ศักยภาพนะครับในการรับความเสี่ยง จริง ๆ เรื่องศักยภาพในการรับความเสี่ยงหรือว่า risk tolerance เนี่ยนะครับเจได้ทำเนื้อหาตรงนี้ไว้ในส่วนที่เป็นตัว Trader 101เนี่ยแบบละเอียดมากๆนะครับ แต่เรามาอธิบายให้ทุกคนได้เห็นภาพกันก่อนนะครับ ว่าไอ้คำว่าศักยภาพในการรับความเสี่ยงมันคืออะไร โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับเจอยากจะยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพง่ายที่สุดเลยก็คือการเทรดแบบ risk per trade จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในการเทรดเนี่ยมันมีหลายสไตล์มากในการ diversify กลยุทธ์เยอะมากๆนะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่น่าจะชินกับการเทรดแบบ risk per trade มากกว่าที่จะมาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับ น่าจะเห็นภาพมากที่สุด เจสมมุตินะครับทุกคน <coughs> เจสมมุติว่า ทุกคนคิดว่าลองคิดเล่นๆตามเจนะ ว่าเราสามารถทำกำไรได้สักประมาณ3 RR ต่อเดือนเนี่ยได้ง่ายไหม เราคิดว่าเราสามารถจะทำกำไร 3 RR ต่อเดือน โดยเฉลี่ยนะ ได้ง่ายไหม เชื่อไหมว่าคำถามนี้เจคุยกับ private หลายคนเนี่ย หลายๆคนเวลาเรียนไปสักพักนึงแล้วเขาจะรู้เลยว่า การที่คุณจะเทรดให้ได้ 3 RR ต่อเดือนไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่ว่าโอเค หลายๆ คนที่มาฟังคลิปนี้ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ย3 RR ต่อเดือนเนี่ยมันทำได้อยู่แล้ว มันไม่ได้ยากอะไร และสมมติว่าจะบอกว่าเราสามารถทำ6 RR ต่อเดือนได้ไหมหลายๆคนก็จะคิดว่าเฮ้ยเออมันเริ่มมีความยากแล้ว และเจบอกไปอีกว่าเราสามารถทำ12 RR ต่อเดือนได้ไหม คนก็จะบอกว่าโห มันเริ่มยากแล้วนะ ถูกไหมฮะ 12 RR อ่ะคราวนี้จะลองยกตัวอย่างเล่นๆเลยนะ ว่าสมมติถ้าเรานะครับต้องการเงิน สมมติเราต้องการ return นะ เราต้องการ return ต่อเดือน อยู่ที่ 1,000 เหรียญ อยู่ที่ 1,000 เหรียญนะ การที่คุณจะได้ผลตอบแทนต้องการ 1,000 เหรียญเนี่ยนะครับ ถ้าคุณทำแค่ 3 RR ต่อเดือนนะ แค่ 3 RR ต่อเดือนนะ เราต้องใช้ risk per trade ต่อไม้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 30 333 เหรียญต่อไม้ต่อไม้นะ และถ้าเรานะครับต้องการนะครับ 6 RR ต่อเดือนนะครับ เราต้องทำนะครับกำไรเราต้องใช้ risk per trade อยู่ที่ 166 เหรียญต่อไม้ใช่ไหมครับ 66 166 เหรียญต่อไม้นะครับ แล้วก็ถ้าเรานะครับ ต้องทำกำไรเนี่ย ให้ได้ 12R ต่อเดือน เราต้องใช้ risk per trade อยู่ที่ 83 เหรียญต่อไม้ ทุกคนเริ่มเห็นภาพไปใช่ไหมคราวนี้คำว่าศักยภาพในการรับความเสี่ยงเนี่ยมันคืออะไร คือเวลาจะคุยกับ private J เนี่ยเจก็จะบอกว่า พี่อยากได้กำไร 30,000 บาทต่อเดือนเนี่ยจะพูดถึง risk per trade ง่ายๆนะ 3RR เนี่ยเราทำได้ง่ายไหมหลายคนว่าเฮ้ยทำได้สบายนะ ทำได้สบาย เออ แต่ว่าเราต้องใช้ risk per trade อยู่ที่ 333 เหรียญนะในการที่คุณจะได้เงิน 1,000 เหรียญต่อเดือน เห็นไหมฮะเรารับความเสี่ยงได้ไหมไอ้333 เหรียญต่อการเทรด1ครั้ง คุณเจอ loss ติดต่อกัน 10 ครั้ง คุณก็โดนไป 3,330 เหรียญคุณรับได้หรือเปล่า หลายๆคนเนี่ยพอฟังมาถึงจุดนี้ก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยเออว่ะบางทีความต้องการของเราครับมันไม่เหมาะสมกับความเสี่ยงที่เราสามารถจะรับได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ศักยภาพหรือความสม่ำเสมอของการทำกำไรของเราเนี่ยนะครับ มันก็ไม่เหมาะสมด้วยอ่ะบางทีเราก็ต้องไปมองเรื่องเกี่ยวกับความสม่ำเสมอของกลยุทธ์ของเราด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราจะต้องมามองด้วยเหตุและผลจริง ๆ ว่า เฮ้ยการที่เราได้เงินทุนเนี่ยนะครับ100,000ต่อเดือนเนี่ยนะครับ100,000 บาทต่อเดือนเนี่ย มันเทรดแค่อย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะอะไรอ่ะสมมติอย่างที่เจบอกไปแหละ เราคิดภาพตามเจนะ ถ้าเราเอา100,000ต่อเดือนใช่ไหม100,000ต่อเดือนเนาะ3 RR เนี่ย ต้องใช้ risk per trade อยู่ที่ 1,000 เหรียญ6 RR เนี่ยต้องใช้ risk per trade อยู่ที่ 500 เหรียญ แล้วก็ตัว 12 RR เนี่ยนะครับต้องใช้นะครับ risk per trade อยู่ที่ 250 เหรียญ ถามเจตอบคำถามนิดนึงเออตอบคำถามเจนิดนึง พี่ๆเพื่อนน้องเนี่ยสามารถที่จะรับ risk per trade ที่มันเป็น loss เนี่ย หนักขนาดนี้ได้ไหม เจตัด choice เรื่องเกี่ยวกับการสอบกองทุนออกไปนะ เราพูดถึงมันในบริบทที่ว่าถ้าเราใช้เงินทุนของเราจริงๆอ่ะเราจะรับ risk per trade แบบนี้ได้ไหมนะครับอ่ะเราจะเห็นเลยว่าการที่คุณจะเทรดให้100,000 บาทต่อเดือนมันไม่ได้ง่าย เพราะว่าการรับรู้ความเสี่ยงของเราอ่ะมันไม่balance กับรายได้ที่เราต้องการ ใช่ครับไอ้รายได้ของเราอ่ะสมมติจะบอกว่าอยากเทรดเดือนละล้านไหมใครก็อยากเทรดถูกไหมเดือนล้านเดือนละ10 ล้านใครก็อยากได้ แต่เรามองถึงแต่รายรับไงแต่เราไม่มองถึงเรื่องเกี่ยวกับ cost ของธุรกิจการเทรดก็คือการ loss ว่าเราจะรับมันได้ไหมด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาคิดเนาะแล้วก็ความสม่ำเสมอของกลยุทธ์นั่นเองนะคราวนี้มันจะเกิดคำถามว่าแล้วทำยังไงล่ะให้เราได้มีหลักแสนต่อเดือน อย่างที่เจทำได้ หรือว่าหลาย ๆ คนที่เจดูแลเนี่ยทำได้ คือสุดท้ายครับมันต้องค่อยๆ ฝึกฝนทักษะไป คือเจก็จะแนะนำอย่างนี้ว่าในตอนที่เราเริ่มเทรดนะครับ อย่างที่เจบอกไปในหลายครั้งว่า ถ้าคนที่ได้ดูคลิป ทำยังไงให้ได้ถอนกองทุนอย่างสม่ำเสมอเนาะแล้วก็สอบกองทุนผ่านนะ เจจะพูดให้เจมันมีประโยคนึงที่เจพูดไว้ว่าเราควรโฟกัสพอร์ตตัวเอง เป็นหลักก่อน พอพอร์ตเราเริ่มแน่นแล้วเราค่อยกระจายไปในส่วนที่เป็นตัวกองทุนเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราตอนที่เราโฟกัสพอร์ตตัวเองเป็นหลักอะครับเราจะค่อยๆสเกลเงินอะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆได้ เห็นภาพไหม เดี๋ยววันหลังเจจะมาทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับ การปั้นพอร์ตนะครับทุกคน พอเราค่อยๆสเกลเงินเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่เป็นเงินจริงๆนะ เจอย่างที่เจเคยบอกไปในหลายคลิปว่าคุณเทรดเงินกองทุน loss อยู่ที่1,000เหรียญอะ กับเทรดเงินตัวเองแล้ว loss ที่1,000เหรียญอะความรู้สึกมันคนละเรื่องกันเลย ความรู้สึกมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ loss 1,000เหรียญของกองทุนกับ loss 1,000เหรียญของเงินจริงๆของเราอ่ะมันคนละเรื่องกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นในการที่คุณเทรดเงินจริงๆเนี่ย มันจะทำให้ศักยภาพการรับรู้ความเสี่ยงของเราเนี่ยนะครับเพิ่มสูงขึ้นไปตามนะครับเพิ่มสูงขึ้นไปเลยจากที่คุณเคยรับความเสี่ยงได้ที่100เหรียญ จากที่เราเคยรับความเสี่ยงได้ที่1 10เหรียญกระโดดมาเป็น30เหรียญ50เหรียญ100เหรียญ200เหรียญ300เหรียญ500เหรียญ แต่การที่คุณขยับตัว risk per trade เพิ่มขึ้นเนี่ยแสดงว่าอะไร แสดงว่า capital ของคุณก็จะต้อง สูงขึ้นไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคุณมา risk per trade ไม้ละ500เหรียญแต่พอร์ตคุณมีอยู่ 5,000 เหรียญอย่างเงี้ยมันก็ไม่ make sense ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นในเส้นทางที่ว่าเราก็ต้องขยายในส่วนที่เป็นตัวขยายใจไปพร้อมกับการขยายเงินทุนของเรานะครับอันนี้ก็คือในโลกของความเป็นจริงนะครับในการเทรดเนี่ยจะบอกเลยว่า มันจะมีคนประเภทหลายๆประเภทที่มาบอกว่าเฮ้ยการเทรดคุณจะทำกำไรได้100,000 บาทต่อเดือนเนี่ยคุณต้องมีเงินเท่านี้มันใช่แหละมัน make sense แหละว่าการที่คุณต้องมีเงินเท่านี้มันถูกต้องอยู่แล้วแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังตรงนั้นน่ะเราต้องไปแกะดูอีกทีหนึ่งว่า มีเงินขนาดนั้นแล้วมันไม่เพียงพอนะทุกคนเพราะอะไรเพราะเจเคยคุยกับพี่ท่านหนึ่งเนาะอันนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีตังค์เลยนะครับค่อนข้างมีตังค์เลยคือเขามีเงินอยู่ประมาณโอ้เยอะอะ เจเลยคุยว่าสิ่งที่เขาต้องการอ่ะเขาอยากมีรายได้นะประมาณ 300,000 ต่อเดือนเจก็เลยถามว่าแล้ว risk per trade รับได้เท่าไหร่ซึ่งเขาบอกว่ารับได้แบบไม้ละแบบ200เหรียญอย่างเงี้ยลองคิดดูอ่ะเจลองคิดเล่นนะ 300,000 ต่อเดือนเนี่ยเจ let's say ว่ามันคือ 9,000 เหรียญ 9,000 เหรียญต่อเดือนแล้วถ้าเรารับความเสี่ยงได้ที่200เหรียญน่ะเราต้องเทรดได้45 RR 45 RR ต่อเดือนทุกคนคิดว่ามันแบบ เจ๊ว่า มันยากอะทุกคนมันยากมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องทำแล้วคราวนี้พี่เขาเลยถามว่าทำยังไงเจ๊ก็เลยบอกว่ามันก็ต้องค่อยๆคนที่มีทุนอยู่แล้วอ่ะมันดีเพราะเราไม่ต้องไปเสียเวลาเก็บเงินถูกไหมแต่ว่าคนที่มีทุนอ่ะก็ไม่ใช่ว่าใจอ่ะมันจะโตตามทุนถูกไหมเพราะว่า เงินทุนที่เขาได้มาเทรดอ่ะมันไม่ใช่เงินทุนจากการลงทุนไงแบบตัวเจอย่างเงี้ยเจบิวพอร์ตจาก 3,000 ไป 50,000 เหรียญอ่ะเจเจอมาทุกสภาวะตลาดเจเทรดมาเป็นพันเทรดหลายๆพันเทรดแล้วเพราะว่าเจก็จะชินกับการขาดทุนที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่คนที่มีทุนจากการทำธุรกิจหรือว่าจากสมบัติ อื่นๆหรือว่าการที่คุณได้อะไรมาบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณมีเงินก้อนหนึ่งมาอยู่แล้วอ่ะจากการทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจากงานประจำอย่างเงี้ย กับการที่คุณเอามาใส่ตลาดกับคนที่คนนึงที่บิวพอร์ตขึ้นมา การรับรู้ความเสี่ยงของ2คนนี้จะคนละเรื่องกันเลยนะครับสมมติบางคนบิวพอร์ตอย่างเจอย่างเงี้ยสมมติเจบิวพอร์ตจาก 3,000 มา 50,000 เหรียญกับอีกคนนึงมีเงิน 50,000 เหรียญตุ้มเดียวแล้วเอามาลงเทรดเลยอ่ะ ไอ้คนที่มีเงิน 50,000 เหรียญแล้วเอามาลงเทรดเลยอ่ะรับความเสี่ยงไม่เท่าเจนะ เพราะว่า เขามีแต่เงินแต่เขาไม่ได้มีศักยภาพในการรับรู้ความเสี่ยงไงฮะตรงนี้มันก็คือมันต้องใช้เวลาในการฝึกฝนเนาะนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ความเป็นจริงที่จะต้องรู้เนาะนะก็มาคุยกันเป็น topic สนุกๆนะครับว่าทำยังไงให้ได้ 100,000 บาทต่อเดือนแบบไม่ขายฝันเนี่ยนะครับเราก็รู้แล้วว่าเราก็ต้องไปรู้ก่อนว่าผลตอบแทนขั้นต่ำของกลยุทธ์ของเราเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยเราทำได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แล้วก็เงินทุนที่เหมาะสมเนี่ยเรามีเงินทุนที่มันเหมาะสมกับผลตอบแทนขั้นต่ำหรือยัง ศักยภาพในการรับความเสี่ยงเรารับได้ไหมความสม่ำเสมอของกลยุทธ์เนี่ย เรามีหรือเปล่านะครับนะประมาณนี้นะครับก็คราวนี้นะครับเจแนะนำอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับตอนนี้เจมีการทำเป็นลักษณะของ member เนาะนะครับของตัวช่อง Trade Forex ให้เหมือนทำธุรกิจนะครับเนื้อหามันจะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้าง advance นะครับเป็นเนื้อหาขั้นสูงเนาะนะครับตอนนี้ก็มีอยู่2วิดีโอแล้วถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวถ้าเป็นตัว จะโทรไอทำลิงก์สมัครให้นะครับอยู่ใต้ description นะ ก็ เนื้อหาเนี่ยก็จะมีที่เจทำลงไปแล้วตอนนี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับทำยังไงให้สอบกองทุนผ่านแล้วก็ได้ถอนกำไรทุกเดือนนะครับแล้วก็เจเพิ่งอัพคลิปล่าสุดลงไปก็คือ สอนวิธีนะครับหาเงินเฟ้อที่แท้จริงให้รู้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยน่ากลัวขนาดไหน คือหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยทุกคนรู้แหละว่าเงินเฟ้อคืออะไรทุกคนเข้ามาเทรดใช่ไหมแต่หลายคนไม่รู้ว่าวิธีการหาเงินเฟ้อที่แท้จริงอ่ะมันคืออะไรบางทีเราไปท่องจำตามๆกันมาว่าเงินเฟ้อคือ 3% 5% 10% เราไม่ได้มีทางรู้ตัวเลขที่แท้จริงได้แต่ว่าในคลิปนี้เจสอนแบบละเอียดเลยว่าเราดูกราฟอะไรดูสินทรัพย์แบบไหนนะครับแล้วก็สอนวิธีการป้องกันเงินเฟ้อด้วยแต่ว่าเดี๋ยวไอ้ตัวเนื้อหา advance ขั้นสูงเนี่ยจะมีวิธีการ เลือกสินทรัพย์ที่เราอยากจะป้องกันความเสี่ยงอะไรพวกนี้ด้วยเดี๋ยวจะมีเรื่อยๆนะครับ คราวนี้จะขอรีวิวในส่วนที่เป็นตัวผลงานนะครับ โปรแกรมฝึกนะครับที่เป็น private training โปรแกรมเนาะนะครับอันนี้เป็น 2 คนนี้นะครับที่เจแคปมาให้ดูนะเพราะมันจบสิ้นเดือนแล้วก็เลยแคปมาให้ดูบางส่วนนะ อย่างน้องคนนี้นะครับอย่างที่เจบอกไปว่าตัว training โปรแกรมอ่ะเราพยายามให้ในส่วนที่เป็นตัวคนฝึกเนี่ยนะครับได้ลงมือเทรดจริง ๆ แล้วก็ได้เรียนรู้กับตลาดจริงๆเนาะการสิ่งที่เราทำให้เราเรียนรู้ได้ดีที่สุดเนี่ยนะครับไม่ใช่การเรียนรู้จาก ในตำราหรือว่าการที่เจสอนไป แต่การเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือการได้ลงมือทำจริง ๆ อันนี้ก็คือผลงานคร่าวๆที่ให้ทุกคนได้ดูเนาะนะครับน้องคนนี้นะครับทำกำไรได้อยู่ที่ 4.9%แต่ว่าเจก็จะมีพวกแท็กติก ให้เล่นด้วยนะครับก็ทำกำไรได้เนี่ยนะครับอันนี้ก็เขา น้องคนนี้เริ่มเทรดมาเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มเทรดมาเดือน Feb แหละแต่ว่าเดือน Feb เนี่ย จะยังไม่ได้สอนอะไรแบบมาก ๆ ขนาดนั้น จริงๆก็จะเป็นในส่วนที่เป็นเดือน มีนานะครับเมษาพฤษภา เราจะเห็นว่ากำไรเนี่ยมัน average ขึ้นเอ้ยมัน exponential ขึ้นถูกไหมนะครับ คราวนี้ ตรงนี้สิ่งที่อยากจะบอกเลยคือว่าเราก็จะเห็นว่ากำไรตรงนี้มันมีความสม่ำเสมอใช่ไหมจากที่เราดูจากภาพเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าน้องคนนี้นะครับทำกำไรได้อยู่ที่เดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ 3.08%เดือนที่ 2 ได้อยู่ที่ 2.80%แล้วก็เดือนที่ 3 ได้อยู่ 5.75%หลายคนอาจจะบอกว่าโหกำไรแค่นี้ กระจอกไม่พอกินหรอก เราทำได้หรือยัง ถูกไหมแล้วก็เราสม่ำเสมอแบบนี้ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่เจยังไม่ได้พูดเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับ เวลาเราจะเปรียบเทียบกำไรว่ากำไรเนี้ยมันมากหรือน้อยเนี่ย ให้เราไปทำลักษณะของ risk return trade off นะครับเราจะรู้เลยว่า กำไรที่เราได้มาเนี่ยมันเหมาะสมกับความเสี่ยงจริงหรือเปล่าเนาะนะครับเราจะเห็นว่าใน 3 เดือนนี้น้องคนนี้ทำกำไรได้อยู่ที่ 11.63%แล้วก็เฉลี่ยจริงๆเนี่ยอยู่ที่ 3.87% 3.87%ถือว่าเยอะไหม มันไม่ได้เยอะมากทุกคนครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าระบบเนี้ยความเสี่ยงต่ำมากแล้วก็ ในส่วนตรงนี้ถ้าเราสามารถทำได้สม่ำเสมอเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะ ถ้าเราสามารถทำกำไรได้ 3.87% แบบสม่ำเสมอนะและถ้าเราอยากจะหาเงินให้ได้สัก 100,000 บาทต่อเดือน นะครับเราก็แค่มีเงินอยู่ที่ 2,500,000 หรือ2,600,000 บาทเราก็สามารถจะหาเงิน 100,000 บาทต่อเดือนได้แล้วนั่นเองนะครับ คีย์สำคัญคือเรามีระบบที่มันกำไรสม่ำเสมอแบบนี้หรือยังนี่คือคำถามชวนคิดที่เราควรต้องไปคิดต่อนะแล้วก็อีกคนนึงคนนี้ก็ทำได้กำไรอยู่ที่เดือนนี้อยู่ที่โอ้โหเขาใส่ทศนิยมมาให้เยอะมากเลยก็คือ 6.1571807229% นะก็คือ 6% นั่นแหละเนาะ นะครับคราวนี้สิ่งที่เจ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครให้แล้วกันหรือว่าอาจจะมีนะแต่ว่าเจให้แบบจริงๆเลยคือถ้าคือโปรแกรมตัวนี้มันเป็นการโปรแกรมเรียนสด6เดือนเนาะก็เทรดไม่ได้ก็คือเอาค่าที่ปรึกษาไปเลยอะไรเงี้ยก็มันเป็นการแฟร์กับคนที่เขามาเรียนด้วยนะมาฝึกด้วยนะ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับอันนี้ก็เป็น recap ผลการเทรดบางส่วนของตัวที่เป็น อีบุ๊กนะครับของสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็จริงๆแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาเจค่อนข้างยุ่งแล้วก็ได้เทรดน้อยนะครับได้กำไรมาไม่ได้เยอะมากเนาะ วันที่26 27เนี่ยนะครับเจเทรดในส่วนที่เป็นตัว GBP JPY มาอยู่ที่ 419 เหรียญเนาะอันนี้เป็นระบบเทรด Volatility Breakout แล้วก็ Cash Flow Strategy นะครับแล้วก็วันที่ 27 เนี่ยได้กำไรจาก XAU Trading Strategy บวก Cash Flow Strategy มาอยู่ที่ 515 เหรียญรวมกันอยู่ที่ 935 เหรียญนั่นเองเนาะ30,000 กว่าบาทเนาะ ตรงนี้ถ้าใครสนใจในส่วนที่เป็นตัว e-book เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Cash Flow Strategy Volatility Breakout แล้วก็ XAU Trading Strategy เนี่ยนะครับก็สแกน QR Code มาถามรายละเอียดจะได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับ การปูพื้นฐาน Trader 101 นะครับตรงนี้เป็นการปูพื้นฐานนะครับเริ่มต้นการเทรดที่ถูกต้องเดินทางสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ทำไมจึงต้องพูดแบบนี้ใช่ไหมครับหลายๆคนเนี่ยรู้ว่าเตมีพื้นฐานแล้วแต่ว่าจะบอกแล้วว่าพื้นฐานของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะนะครับแต่ว่าพื้นฐานของเจเนี่ย มันไม่ใช่พื้นฐานที่คุณจะต้องมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับแนวรับแนวต้าน Trend line demand supply การกดออเดอร์คงไม่ใช่แบบนั้นนะครับพื้นฐานของเจก็คือการเตรียมตัวที่คุณจะไปทำธุรกิจธุรกิจนึงอ่ะคุณจะรู้ได้ไงว่าธุรกิจนี้มันเป็นแบบไหนเป็นยังไงเนาะนะครับการที่คุณจะต้องไปรู้ว่า คุณเข้ามาในตลาดเนี้ยคุณเข้ามาเพื่ออะไรนะมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสำรวจตัวเองนะครับการตั้งเป้าหมายการดูแลทรัพยากรแล้วก็แนวคิดสำคัญเนาะการทำ business model canvas นะครับ แล้วก็ trading system คืออะไรเนาะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการจัดการความเสี่ยงเนาะนะจะให้ความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับการจัดการความเสี่ยงแล้วก็ ตัวการจัดการความเสี่ยงเนี่ยนะครับหลายๆคนก็จะได้รู้จักเรื่องเกี่ยวกับ money management แล้วก็ risk management ซึ่งจริงๆมันไม่พอนะฮะมันมีเรื่องเกี่ยวกับ order management drawdown management นะครับผมแล้วก็การจัดพอร์ตการลงทุนด้วยนะ ต่อมาอีก2ข้อ3 2 3ข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะมีจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลที่เราจะต้องรู้ก่อนมาทำ money management หรือการทำหลักการบริหารเงินนะครับ แล้วก็การ simulator นะครับ system นะครับแล้วก็ตัวอย่างการวางแผนการเงินแบบละเอียดเลยนะครับอันนี้ก็เป็น คลังความรู้อีกตัวหนึ่งเนาะก็คือ Trader 101นะครับถ้าใครสนใจก็สแกน QR code ตัวนี้นะครับมาสอบถามเจได้นะครับผม อันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนะครับเทรดยังไงให้ 100,000 บาทต่อเดือนแบบไม่ขายฝันเนาะเจก็ไม่ได้จะมาขายฝันทุกคนนะครับก็พยายามให้ทุกคนอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะครับเข้าใจว่าการเทรดมันไม่ได้ง่ายนะครับแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถที่จะไปถึงฝั่งฝันตรงนั้นได้นะครับมันจะต้องใช้ระยะเวลานะครับที่เราจะต้องก้าวผ่านไปให้ได้นะครับแต่ยังไงก็ยังมีเจอยู่ข้างๆเนาะเป็น คนที่เป็นให้กำลังใจทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ